ដល់នេះត្នុយនេះយ៉ាងខឹងយើងឯងយ៉ាងខឹងយើងចិត្តអុយឈុត នួយណា
เขาฟังบอกไอ้นั่นจะบอกภาษาเขมรนั่น
ហ៎
เขาอะไรสดยังไงเขาฟังเจ้าบอกไอ้นั่น
ប្រា តកអីឡៃសូតមានម៉ែអីទៅឡៃសូតទូ
ภาษา แสดงมา
ឡៃសូត
เอ็นซีวะ
អឺខឹងយើងបួនខឹងគិតប្រាំ
บูน
ប្រាំ
นี่ตัดกล้วยสุก ตัดกล้วยอีกแล้วนะคะ นี่ กล้วย วันนั้นสองขะสามเครือในวันนี้ตัดอีกละ แม่ยายจะตัดจะเป็นยังไงเนาะนี่ รอตรงนี้เร็วเพราะว่าแม่ต้องไปเอาข้างในออก
ตัดแค่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวลองดูก่อนมันจะ ลงมาทีละนิดทีละนิดหรือเปล่า
จะตัดให้มันไหลลง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่เอาอันนี้ออกคอยดูว่ามันลงมาทีละนิดทีละนิดหรือเปล่า มันก็จับก็จับตรงปลายมัน ดึงใบมัน
ปล่อยไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ลง
ไม่เอ็มดึงใบมันด้วย ไม่ต้องตัดหรอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดนิดๆก็ได้ตัดนิดนึงก่อน
ตัดไปเลย ตัดสูงหรือต่ำ
ตัดด้านนี้สิตัดข้างใน
ทางนี้แหละ
จริงบอข้างนั้นมันจะหักพวกด้านนี้สิมันมาทีละนิด สูงก็ได้สูงนะ
ไปไหน อันนี้เหรอ อันนี้ไม่เคยเข้าเลย
ก่อนดึงดูก่อน
ปล่อยเลย
ดึงเหรอดึงทีละนิดทีละนิด
ยังไม่พอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดึง
เอาปล่อยลงมา
จับตรงปลายมันด้วย
ไปนู่นแล้วนะ
มาเอามา
อ๋อ
เอา
อ๋อ
เดี๋ยว
จะแบกเลย
ก็เลยที่ โอ้หมามันอยู่ข้างในนะ
มันออกได้
ไป โอ้ร่วงเลยเอาไว้ทำขนมดีกว่าเดี๋ยวมา ดูเครือเบอร์เลอร์อีกแล้ว เอ้ยเมื่อกี้เก็บเอารูร่วงเดี๋ยวเก็บไปไว้ทำ ไอ้นั่น ทำเออ ขนมเค้ก หนูหนูหนู หมาไล่ หมาไล่กัดแมว โอ้ยสุกหมดแล้วนะ อืมอันเคยดินรึง เอาคะน้าพอลล่าไปปลูกก่อน โอ้ยไม่ได้รดน้ำรดอะไรเลยบ่นี่แข็งเป๊กเลย กีตกัดพองปะไดกี้
ទេស្រីប្រយ័ត្ននឹងគ្រប់
รอ
ទៅខៃស៊ី
อีหิงก็ อึดกระทึดทนมากเลยโอ้ยตรอบรอเต็มเกินหน้าเบสี
ប្រាប់អីមីប៉ា
นี่ เหลืองๆแม้แต่ก่อนเก็บกินทุกวันอันนี้มันโนนังนี่นึกโจยาก
អេឡាមីប៉ា
ดู มันแต่ก่อนเคยมาเก็บได้นี่แต่พอดีมันอยู่ใน ในนี้โอ้โหกินหน่อยกิน ของมือล่ะ มันไม่มีคนเก็บกิน ดูสุก เคยมาเก็บกินทำไมก่อน นะ พอละทำอันนี้ล้อม มันก็เลยเข้ายาก เลยไม่มีใครเก็บดูอือหือ <laughs> มันขึ้นเอง อือหือวันนั้นมาก็นี่ ดู ยังไม่มีเลยมันขึ้นเร็วมากเลยชม โอ้จิน ตำส้มตำ อืมบ้านพิมพาเนี่ย วันก่อนมายังไม่เห็นมีเลย บ้านพิมพา บ้านพอล่า อือหือ มันกัดหนา ไม่มีใครเก็บอย่าถอนเอาไอ้นี่ไปปลูกคะน้า โอ้ยพอล่าไม่มีเวลาดูดิ โอ้ยอันนี้เมลอนเขาออกดอกแล้วจิน จินเห็นบ่เมลอนเขาออกดอกแล้ว
អឺ
ดูองุ่นเขา สวยมาก
តាំងនោះវាល្អ
จินตราติดแอร์รับแขก <laughs> ติดแอร์ไว้รับแขกนะคะ เวลาแขกมานั่งเล่นนั่งกินส้มตำตรงนี้
ដាក់ស្មៅ
หน้าร้อนแล้ว ติดแอร์ ร้อนมาก
ใจเย็นมาก
เอาไปชุดนี้นะ
ย้อย นี่มันตัวเนี้ย
รถหน้าหน่อยจีน
โอ้ยเดี๋ยวหอมแปลกบ้านเตอ ตอนตอนนับคือสิบเจ็ดถุงจะว่าบัญญัติเอาลงรถได้สิบหกถุง
เดี๋ยวจะตกไปแต่ยังนะไปแต่ห้องนะ
อีเนี่ยก็บ้านเตอ อู้ดดระบายจบเดี๋ยวมัวยึง ดะในก็หยุด
มันสิบโลน
ดอล นี่ตนุย นี่ยังคงยึงเอง ยังคงยึงเจ็ดโอ้ยชุดหน่วยนะ
เขาฟังบอกไอ้นั่นจะบอกภาษาเขมรนั่น
ฮะ
เขาอะไรสดยังไงเขาฟังเจ้าบอกไอ้นั่น
ปลาต้องได้ไหลสดเมียนแม่ไอ้ตัวไหลสดตู่
ภาษา แสดงนะ
ไหลสด
เอ็งสี่ว่ะ
เออของยึงบูนของเกิดปรำ
บูน
ปรำ
ปราม
เออดักบัวบูนติด
มวยปีใบบูนปราม ดาเตียดบูน
เออนี่ดักเลย เออตระ
ยืดมา
อ่านเนาะ
โอ้
เออขัดมาเลยละ
นี่อย่างเจ้ เฮ้ยโง่นี่
ลีเต้าวะสิเนี่ย
ชอบบ้านมาไหนมวยปีใบบุญโอ้โหเตียดลง
เคยหีปรำได้
อ๋อก็หน่วยปรามมวยปีใบบุญปราม
ដាក់ទុកមកតង់រត់
ปิดกล่องรถกี่ ไป
ไล่ตามมัวไล่ตามมาเลย โอ้ ได้แตงโมหน่วยใหญ่แท้ เอามาให้เมียกิน
อ้าอ้า เสลียก ชอบสันว่ะเสลียก
งานจะกอบออกเนาะ
ไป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 ทำ
เออก็ออกมัวตกกระไดแข่งกันหลังออกมัวตกกระได
ไป
เออพอแต่ไรสดเลยแต่
แช่น้ำไปก่อนค่อยปลูกตอนเย็น ซักผ้าไว้เพื่อนนี่ปิดสระว่ายน้ำแล้วพรุ่งนี้จะไป ข้างนอกวันหนึ่ง ไปเที่ยวสักวันหนึ่ง ไปนอนค้างคืนหนึ่ง เลยปิดสระว่ายน้ำไว้ดูดิลมมา ซักผ้า เดี๋ยวตอนเย็นค่อยปลูกนะเปิดน้ำรดไว้ ให้มันช่ำๆไม่อยู่วันหนึ่ง ตักน้ำรดต้นทุเรียน